แล้วก็ เรามามาตอนนี้ถือว่าเป็นร้านประจำนะ เรามาทีไรเราก็สั่งประมาณเนี้ยทุกทีอะครับขาดไม่ได้ก็พวกไอ้เนี่ยปลาดิบแซลมอนเนี่ยคือยังไงก็ต้องสั่งแน่นอนแต่วันเนี้ยกินแซลมอนไปหมดแล้วเราอยากกินที่นี่
นะคะ นะคะ
เขาเรียกว่า แบบเกาหลีเกาหลีเข้าใจนะครับเอาเป็นแซลมอนดองก่อนแล้วกัน นี่ครับ
มีกุ้งด้วยไหมคะกุ้งดอง
นะ แล้วก็ใส่นี่ลงไป
นี่นะคะอือหื
เมื่อกี้ก็ต้องใส่ซีฟู้ดด้วยนะซีฟู้ดไปไหน
อ ซีฟู้ดเหรอคะ
ไม่เป็นไร เอางี้ก่อน นี่
ใส่อือหือเยอะยั่วจ้าเยอะยั่ว อร่อยไหมคะ กลมกล่อม กุ้งล่ะคะกุ้งดองอร่อยไหมคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่นี่เอาไหมคะ
อ้าวครับ อย่างนี้นะ
นี่นะคะอือหือยั่วยั่วจ้ายั่วยั่ว
แล้วเราก็ นี่
ใส่ซีฟู้ดนะคะอือหือฉ่ำๆจ้า
ฉ่ำๆอย่างนี้เลย แล้วก็พับไปครับ
คนถ่ายก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อ่า
ใส่อือหื
หอมไหม มาแล้ว
ออือหือกลืนน้ำลายเอือกเอือก เป็นไงคะ เนื้อนุ่มไหมคะเด้งฉ่ำเหมือนเดิมไหมคะว้าว
เด้งดึงครับอร่อยครับ
โอเค เราก็จะมาปรุงชาบูของเรานะคะ เป็นฟองเต้าหู้นะคะ คะ หมูสามชั้นหั่นบางๆค่ะหวาน
อืม
ใส่ลงไปเลยค่ะ รวมๆกันนะคะ เอาว่าเสียบไหม
อืม
อืม
ใช่
ก็จะมาต่อกันด้วยแซลมอนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะแซลมอนย่างเกลือเนื้อฉ่ำๆอือหือน้ำลายไหล อือหือเนื้อฉ่ำๆนะคะ
อืมฉ่ำมาก
จิ้มนะคะอือหือ อืม อร่อย นี้นะคะ ระหว่างรอชาบูเดือดนะคะ เราก็จะมากินกุ้งค่ะ กุ้งแม่น้ำย่างชีส อันนี้มากี่รอบก็ต้องกินนะคะ อร่อยมาก นะจ๊ะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจ้ะนี่จ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย
ฉ่ำฉ่ำ
ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ
ฉ่ำฉ่ำเลย
อืมฉ่ำๆเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเขี่ยเนื้อกันนะคะ อืม
โอ้ อร่อย
แซ่บค่ะ
สุดยอด
อร่อยมาก ใครที่ชอบกินชาบูแอนซูชินะคะ แนะนำเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านโปรดอีกหนึ่งร้านที่มากินบ่อยมากมาจนพนักงานจำหน้าได้ มาตาเนะชาบูแอนซูชินะคะ สาขากระทุ่มแบนนะคะ
เนื้อลายสวยๆนะฮะ แล้วก็จุ่มลงไป แล้วก็คนโคเลโคเล
ปลอดภัยนะคะเอาสุกๆ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าสุกๆแบบนุ่มๆนี่นะคะว้าว
นี่ฮะอย่างนี้เลยนะฮะเนื้อนุ่มๆนะฮะ แล้วก็มาจุ่มตรงนี้เลย
ไหนคะจุ่มอะไรคะ
นี่ จุ่มน้ำจิ้มนะฮะ
จิ้มนะคะ
นี่ฮะพร้อมแล้วไปครับ
ใส่เข้าไป
อืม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 
อืม เป็นไงคะ เนื้อวากิวละลายในปาก
นุ่มมากครับ
เต็มโต๊ะไปหมด บอกเลยนะคะ ใจในราคาหลักร้อยนะคะ แต่ว่าได้แบบคุ้มๆจุกๆเลยค่ะนี่นะคะ
อันนี้นะฮะ
แน่นๆ
อันนี้จะเป็นเนื้อ อ่า brisket ออสเตรเลียอะไรสักอย่างนี่ นะฮะ
โอ้ย
แล้วก็มาจิ้มพรศึกนะฮะ
ไหนคะ ไหนคะอันไหน
น้ำจิ้มพรศึกครับพรศึก นี่ฮะ อันนี้คือน้ำจิ้มพรศึก นะฮะ
เราก็ใส่ปากนะคะเออ
สองสามไปครับ
ว้าวอืม คุ้ม
นุ่ม ละลายในปาก
ไม่ต้องเคี้ยวเหรอ เข้าปากปุ๊บละลายเลยเหรอ โอ้โห
ฟินครับ
ฟิน
คนที่รักเนื้อชอบเนื้อนะพลาดไม่ได้ร้านมาตอนนี้ เอ๊ะแต่ปากกระทุ่มแบนเนาะ
สาขาประจำของเรา
ผมชอบมากเลยเนี่ยคนนี้ฮะ เนี่ย
นี่ค่ะ
อร่อยมากบอกก่อนเลยเนี่ยเนี่ย พับนิ้วใช่ไหมฮะ เออพับมาอย่างนี้
อืม อันนี้นะคะเป็นเนื้อมีเดียมนะคะ
ใส่ฮะ อ่า
ก็จะสุกนอกดิบใน
สามสองหนึ่งไปครับ
อืม
อืม
ระหว่างที่เราถ่ายไปนะคะ น้ำลายตอนนี้ก็เริ่มไหลแล้วค่ะ
คือมัน มันอร่อยอ่ะ
น้ำลายหกหมดแล้วค่ะ
อร่อยมากละลายในปาก
น้ำลาย
แล้วก็มาถึงที่เด็ดๆเลยนะครับนี่เลย อ่า หอยนางรมทรงเครื่องนะฮะซึ่งเขาก็ปรุงมาให้เราเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เลย ถามว่ากินยังไงเหรอกินยังไงนี่ฮะดูตักช่วงเล็กๆนะฮะ
ไหนคะขอดูใกล้ๆดิ
เราจะดันช่วงนี้มาเพื่อให้มันเข้าปากเราเลยนะครับไม่รู้เขากินยังไงแต่ผมกินอย่างนี้นะอ่ะนะไปครับหนึ่งสองสาม
นะคะ ว้าวได้อรรถรส เป็นไงคะหอยหวานไหมคะหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบเนอะเราลองมากินซีฟู้ดอีกสิคะเรามากินอาหารทะเลกัน ต่อด้วยนี้นะคะ
อันนี้กุ้ง นะครับย่างกระเทียมชีสนะฮะ
นี่โห
ซึ่ง ดูฮะดู
ชีสฉ่ำๆกุ้งแน่นๆนะคะ
ชีสน้ำชาม อร่อยฮะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องอร่อยเนี่ยอืมอืม
ใส่ซีฟู้ดไหมคะ
เฮ้ยอร่อย อร่อยอะ ราดซีฟู้ดลงไปฮะ แบบนี้นะ แล้วก็จับงัดเขาขึ้นมาฮะ แบบนี้ฮะ
ขอเทียมนั้นทำไมเรา
อืม นี่ฮะ อืม
เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะหอมกระเทียม
รสชาติกระเทียมมันหอมหอมมันมันมันหวานอร่อยมาก เพิ่งเคยกินครับปกติกินแต่ย่างชีสเพิ่งมีแค่กระเทียม อร่อยมาก อืม
มาค่ะ เดี๋ยวช่าง
อืม
เดี๋ยวตากล้องก็จะไปทานบ้างนะคะ เริ่มอยากลิ้มลองแล้วค่ะ นี่นะครับ ค่ะกุ้งฉ่ำๆจ้า
นี่เราจะมากินซูชิแบบพรีเมียมกันนะเอาแบบภาพ à la carte เขากินกันเลยนะ
อันนี้ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะถ่ายนะคะ
อ่า à la carte ก็กินกันอย่างนี้ฮะเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็ เอาโชยุหยอดตรงนี้นิดนึง อ่า นะฮะแล้วก็เอา
เรากินเหมือนอะไรนะ
à la carte นี่ฮะ
อ่า
วาซาบิไปอย่างนี้นะฮะ พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม
ว้าว
อืม
เป็นไงคะ ฟิน
อร่อย
ฟินแทบบินได้
เป็นแบบ อืมดีมาก
ฟินแทบบินได้
หอยเหมือนกันอันนี้ อืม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 
ทำไม
นี่ครับ ปลาไหล จิ้มนิดนึง ไปนะ อืม
บอกได้เลยค่ะมาร้านนี้คุ้มอิ่มแบบจุกๆ กินแบบไม่เสียดายตังค์เลย
ที่นี่ครับ จะมีไม่เกี่ยไหนราคา เริ่มที่สองเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าหกเก้าเก้า
หกเก้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้า ที่เรามากินวันนี้คือหกเก้าเก้า
หกเก้าเก้าก็คุ้มแล้วค่ะ
ก็ผมว่าคุ้มแล้วมีหลายอย่างให้เลือกเลย มันพรีเมียมก็มี มีเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำ ใครอยากมากินแบบเราแบบนี้มาได้ที่มาตาเนะซูชิการ์เดนแมน
ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทาน ของคาวแล้วนะคะ เราก็จะตบท้ายด้วยของหวานนะคะ และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นคอฟเฟอร์นะคะ อันนี้มากี่ครั้งก็ต้องสั่งนะคะ บอกเลยว่าอร่อยฟินสุดๆ อร่อยมากนะคะ นี่เลยค่ะ จะมาลองชิมกันนะคะ กินแบบบินได้ อร่อย เหมือนรอบนี้จะราดน้ำผึ้งด้วย อร่อย เป็นเมนูที่มากี่ครั้งก็ต้องสั่งนะคะ อืม ลืมค่ะ อีกเมนูนึงนี่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นำเสนอ สั่งคู่กันนะคะ ดูหน้าตาอาจจะดูเป็นเหมือนเมนูพื้นๆธรรมดานะคะ สังขยาชาไทย แต่บอกเลยค่ะว่ารสชาติแบบเด็ดมาก อร่อยสุดๆ ได้กลิ่นหอมชาไทย อืม หวานมันกลมกล่อม ของเมนูนี้นำเสนอนะคะ ของหวาน